เป็นไรครับ
บ่ได้เป็นหยังดอกครับ
หิวไหม บิ๊ก
ครับผมมีหยังครับ
หล่อก็มาหา นี่ครับ
มีหยังล่ะครับ เอิ้นผมมาหยังเนี่ย
คนหล่อของมา ขี้ตาเต็มปอเบิ้งเบิ้ง
โอ๊ยโอ๊ยแม่นเฮ็ดหยังให้ข้อยโอ๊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 ยนอนนอนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยขี้ตามันหยังหลายแท้ ดู คนหล่อขี้ตาเต็มป้อเลย
โอ๊ยจักแม่นหยังเฮ็ดหยังให้ข้อยนี่เออเออเออค่อยแน่เออเออห่วยห่วยเจ็บเด้นี่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งเศษเข่าติดตานี่เบิ้ง แป๊บนึงลูกเบิ้
เออเออเออ
งเข่ามันเข่าตา
เออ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 
เม็ดเข่ามันเข่าตาคุณนะ
โอ้ย
โอ้ย ขี้อ้อนขี้อ้อนขี้อ้อนจังเลยขี้อ้อนจังเลย กล้อง
โอ้ไม่ข่อยเบิ่งกล้องข่อยบ่รอข่อยบ่อยากเบิ่งกล้องโอ้ยน้อง
นี่ลูก
อื้ออื้อบ่เบิ่ง โอ้ยน้อจักแม่นหยังดอกอย่ากอดข่อยหลายหัว ข่อยรู้อยู่ว่าเจ้าฮักข่อยนะ
อืม